สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับคลิปนี้ทดสอบตู้ combiner ก่อนส่งให้ลูกค้า ลูกค้าอยากติดตั้งเองเป็นนะครับก็เลยเสนอบอก ประกอบเป็นตู้สำเร็จไปให้แล้วพี่ไปศึกษาในตู้นี้ต่อนะครับวันนี้มาทดสอบระบบก็คือตู้ combiner ตัวนี้ก็คือว่าลูกค้ามีแบตเตอรี่ต่อออกต่ออยู่ด้านนอกอินเวอร์เตอร์ต่ออยู่ด้านนอก charger ต่ออยู่ด้านนอกครับ ต่อสายทั้งหมดเข้า combiner ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมถ้ามีทั้งต่ำตัดแล้วก็ overload breaker เบรกเกอร์แบตเตอรี่ surge กันฟ้าอยู่ในนั้นเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบต่ำตัดนะครับกับตัวนี้คือกาต้มน้ำร้อนนะครับกาต้มน้ำร้อนต่ำตัดตรงนี้นะครับเราตั้งตรงนี้ได้นะครับผ่าน solid state ผมตัดที่ AC นะครับตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปใช้ชุด 3 กิโลวัตต์ 24 โวลต์อินเวอร์เตอร์นะครับแบตต่อด้านนอกนะครับ แบตอยู่นี่นะแบตทดสอบลิเธียม NMC ต่อสายเข้าตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีช่อง terminal นะครับตัวใหญ่ตัวนี้บอกไว้หมดนะครับว่าแบตเข้าตรงไหนอินเวอร์เตอร์เข้าตรงไหนนะครับอันนี้สายเล็กคืออินเวอร์เตอร์นะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ที่ทดสอบนะ อินเวอร์เตอร์ตัว1,000 วัตต์ 24 โวลต์ก็ต่อสายจากอินเวอร์เตอร์เข้าในตู้นี้นะฮะ จากนั้นสายหลังอินเวอร์เตอร์ 220 โวลต์ครับ สายหลังอินเวอร์เตอร์ 220 โวลต์ต่อมาเข้าตรงนี้เข้าตู้เหมือนกันเข้าตรงนี้ครับแล้วก็มุดไปต่อเข้าที่ด้านบนเป็น terminal ของ 220 โวลต์ นะครับจากนั้นเราต่อปลั๊กออกไปใช้ตรงนี้ครับผมเนี่ยครับที่ข้างตู้เลย นะครับข้างตู้ตรงนี้ต่อเข้า consumer บ้านได้เลยบ้านสวนต่างๆที่ใช้กับตู้นี้เข้า consumer ไปแยกปลั๊กอะไรทีมีสวิตช์ ถ้าเปิดสวิตช์นี้ก็คือไฟก็จะจ่ายแต่ถ้าปิดสวิตช์ตรงนี้ไฟก็จะไม่จ่ายนะครับเดี๋ยวจะทดสอบนะตัวกาต้มน้ำร้อนตัวนี้ กินไฟถ้าคิดเป็นแอมป์ก็คืออยู่ที่ 2.6 2.7 แอมป์ผมทดสอบตั้งตัดที่ 2 แอมป์พอตั้งที่ Overload Breaker นะครับในตู้เนาะมี surge กันฟ้าเบรกเกอร์แผง Overload Breaker แล้วก็ตัวนี้สำหรับ bypass ตอน Overload Breaker มันมีปัญหา เวลามันมีปัญหาเนี่ยก็คือมันจะปล่อยแค่ตัว N เท่านั้นแต่ตัว L มันจะทำเป็นสวิตช์เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้มาพ่วง circuit ไว้นะครับ circuit ตัวนี้ปกติปิดแต่ถ้า Overload Breaker มีปัญหาไม่จ่ายไฟเราสามารถ on ตัวนี้ขึ้นนะครับไฟก็จะวิ่ง bypass ไปทำหน้าที่แทนนะครับช่วงที่เรายังไม่เปลี่ยน Overload Breaker ไปสั่งมาเปลี่ยนใหม่ อันนี้ตั้งตัดที่นี่ครับ นะฮะเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะตรงนี้โอเคตั้งตัดที่ 2 แอมป์ ตัวกาต้มน้ำร้อนกินที่ 2.7 นะครับดูพฤติกรรมตรงนี้ผมจะเปิดสวิตช์นะ ดู1 2 3กินแล้ว 2.7 ผมตัดที่ 2 แอมป์รอสักครู่นะ มันหน่วงสักพักหนึ่งโอเคตัดไปแล้วจากนั้น 10 วินาทีให้ปล่อยไฟใหม่เดี๋ยวให้มันปล่อยใหม่ถ้าปล่อยมันก็ยังเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าเดิมอยู่มันก็ยังตัดอีก ปล่อยแล้วกินใหม่ 2.7 แอมป์นะครับ สักครู่นะครับ นี่คือหน้าที่ของ Overload Breaker แต่จริงๆ ชุดนี้ผมตั้งให้ลูกค้าที่ 10 แอมป์นะครับ ลูกค้ามีอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ที่ 24 โวลต์นะครับ ก็ปิดไว้โอเคนะครับ การตัวนี้ก็คือประกอบส่งนะครับ ส่งตอนนี้อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ เราเอาไปเรามีอินเวอร์เตอร์แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเราก็ต่อเข้าตู้ได้เลยนะครับ ตู้เป็นเพียงศูนย์ ควบคุมแล้วก็กระจายไฟให้เท่านั้นนะครับ ประสิทธิภาพนะครับขึ้นอยู่กับแผงแบตแล้วก็ แบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์ของท่านนะครับ แผงเข้าตรงนี้นะลืมบอกนะครับ แผงเข้าตรงนี้นะครับ แผงจากด้านนอกมาเข้าตรงนี้เลย แล้วก็ออกตรงนี้ไปเข้า charger ด้านนอกเข้า MPPT นะครับ ส่วนสายแบตไปเข้า MPPT ก็อยู่ฝั่งนี้ครับผมเขียนบอกไปหมดนะ ลูกค้าเอาตู้นี้ไปนะครับ ลูกค้าไม่เป็นเลยยังไม่เป็นพื้นฐานเอาตู้นี้ไป แล้วไปศึกษาต่อนะครับ ถ้าอินเวอร์เตอร์พังก็แค่เปลี่ยนอินเวอร์เตอร์หรือส่งอินเวอร์เตอร์ไปซ่อมนะครับ เอามาก็ต่อเข้าตู้นี้ได้เหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมสภาพหรือยังไงก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ต่อเข้าตู้นี้ได้เหมือนเดิม ใช้ได้ทั้ง 12 โวลต์และ 24 โวลต์นะครับ นอนสวนนอนไร่ก็เอา combiner ตัวนี้ไปได้สำหรับใครที่ประกอบพวกนี้ไม่เป็นนะครับ ก็เอาไปได้นะครับ ไปเรียนต่อเอาในตู้นี้อีกทีนะครับ โอเคครับผมนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับตู้ combiner นะครับ บางคนถามว่าตู้นี้ใช้อะไรได้บ้าง มีแค่ตู้นี้มันใช้ไม่ได้ครับ มันเป็นแค่ตู้ศูนย์ควบคุมเท่านั้นนะครับ เราต้องต่อแบตเข้ามา ต่อแผงเข้ามาแล้วต่ออินเวอร์เตอร์เข้ามานะครับ เหมือนมันเป็นตัวควบคุมให้การใช้งานเรา สะดวกแล้วก็มีระบบ Overload Protect ต่างๆ ว่าถามว่าทำไมต้องมี Overload Breaker บางทีเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าลืม มันเกินกำลังที่อินเวอร์เตอร์นะครับ เกินกำลังที่อินเวอร์เตอร์ที่แบตเราผลิตได้นะครับ ให้มัน protect เลย แน่นอนมันใช้ได้ในระยะหนึ่ง แต่ถ้าดึงไปนานๆ ระบบก็จะโทรมเพราะฉะนั้นต้องมี Overload Breaker นั่นเองนะครับ เราก็ตั้งอย่างเช่นอินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ เราตั้งใช้แค่ 2,200 ถึง 2,500 วัตต์ก็พอ เวลาใช้พร้อมกันนะ ไม่ให้เกินนี้นะครับ ต่อให้เป็นอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงทรอยก็ตาม เราอย่าใช้ถึง 100% efficiency มันจะ ได้น้อยลง แล้วก็สภาพอินเวอร์เตอร์จะโทรมลง เราก็ตั้งตัดที่นี่เลย บางทีเราก็ใช้ไปพอมันตัด อ๋อ เราใช้ไฟเกินนั่นเอง เราก็ปิดอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าบางตัว นี่คือระบบโซลาร์เซลล์ off grid ครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ